ก็ฝากถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกกิรัตน์ พันเพชร ผมมีหลักฐานให้ดูแบบนี้ ก็อยากจะถามว่า ยังจะให้สารวัตรจ้อคนนี้ หรือรัฐมนตรีดีอี นะครับลูกของท่านเนวินชิดชอบ ท่านทราบไปด้วยนะครับว่า เมื่อท่านได้รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีดีอีเมื่อไหร่ ผมจะนำหนังสือเนี่ยไปร้องต่อท่านเลยว่า ในอดีตที่ผ่านมากระทรวงดีอีมีการเก็บเงินเป็นระบบรายเดือนจริงหรือไม่ ทำไมถึงปราบปราม เว็บพนันไม่ได้เพราะมีการเก็บรายเดือนโดย ตำรวจระดับสูงของ แถวปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีหรือไม่ ตำรวจบางนายอยากจะบอกพี่น้องประชาชน บางคนได้เป็นนายพลได้เป็นรองผู้บัญชาการ ได้เป็นผู้การได้เป็นผู้บัญชาการ ได้มาจากการเล่นสามกองกับตำรวจผู้ใหญ่ทั้งนั้น การเล่นสามกองของตำรวจระดับสูงในกองบัญชาการต่างๆที่ไปเล่น กับระดับตำรวจระดับสูง ในวงการเขารู้กันหมดว่า มีใครบ้างที่ไปเล่นสามกอง และได้ได้ดีเป็นผู้บัญชาการ ได้ดิบได้ดีเป็นรองผู้บัญชาการ บางคนมีคดีติดตัวอยู่ที่ศาล จังหวัดชลบุรีเลย แต่ไปเล่นสามกอง ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการ ภาคสอง นี่ขนาดมีคดีอยู่ที่ศาล จังหวัดชลบุรีนะ เล่นสามกองกับผู้ใหญ่ จนได้ดิบได้ดีได้เป็นรองผู้บัญชาการภาคสอง ทั้งนั่ง พลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานเป็นคน จับ นายตำรวจคนนี้เอง ที่ไปกระทืบแอดมินเพจเว็บพนัน โดยที่ แอดมินเพจเว็บพนันอ้างว่าตำรวจระดับสูงคนนี้เนี่ย เป็นเจ้าของเว็บพนัน และคดีนี้ศาลรับฟ้องแล้วด้วย แต่ ได้ดิบได้ดี ได้เป็นรองผู้บัญชาการภาคสอง เห็นไหมครับวิธีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผมอยากจะบอกตำรวจทั่วประเทศนะครับว่า ถ้าคุณอยากได้เลื่อนตำแหน่งเป็นนายพล ได้เป็นผู้บัญชาการ ได้เป็นรองผู้บัญชาการ คุณต้องหัดเล่นสามกองครับ ถ้าคุณเล่นสามกองคุณไปเล่นกับผู้ใหญ่ตำรวจระดับสูงเนี่ยแล้วคุณแกล้งแพ้เนี่ย คุณจะได้เป็นรองผู้บัญชาการได้เป็นผู้บัญชาการ เรื่องนี้ รู้ตัว คนเล่นหมดเล่นที่ไหนยังรู้เลย สามกอง นี่คือความอัปยศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่แต่งตั้งนายพล ด้วยการเล่นสามกอง เงินที่เอาไปเสียให้สามกอง ก็เป็นเงินที่รีดมาจาก เจ้าของทำธุรกิจผิดกฎหมาย วงการตำรวจมันถึงเน่าเฟะ วันนี้พี่น้องประชาชนไปดูเลยครับ ประชาชนไปโรงพักแทบจะสิ้นหวัง หมดศรัทธากับ สิ่งที่ตำรวจ ทั่วประเทศ มันหมดความหวัง คดีที่สภ.โนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี มีคดีรถชนคนตาย อันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมชาวบ้านเนี่ย คนยากคนจนถึง มาพึ่งกับผม มีคดีรถชนคนตาย บอกว่า ป้ายทะเบียนหล่น ตำรวจก็เก็บป้ายมาก็ไปตรวจสอบพบว่าเป็นรถของ ภรรยาของฝรั่งคนหนึ่ง ภรรยาของฝรั่งก็ บอกว่า เอารถไปจำนำ เลยไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับ ถ้าเราไปดูเนี่ยฐานะทางบ้านของฝรั่ง ไม่ใช่ฐานะยากจนต้องเอารถไปจำนำ พนักงานสอบสวนรับคดีไว้เป็นหลายเดือนครับ นะ ผู้กำกับสภ.โนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีก็ทราบ ผลปรากฏว่ากว่าจะออกเลขสืบสวนให้ทางผู้ตาย นี่ออกไม่นานเอง หลังจากที่ผู้ตายยอมจ้างทนายความ ไปติดตามคดีที่สภ.โนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี ผมก็ไปร้องผู้การจังหวัดอุดรธานีไว้แล้ว ก็รอท่านให้คำตอบสัปดาห์นี้ ผมอยากจะบอกว่า พรบเนี่ยเขาก็ไม่ยอมจ่ายให้กับคนตาย เพราะอ้างว่าไม่มีรถ คันที่ชนอยู่ในที่เกิดเหตุ และพนักงานสอบสวนก็ยังไม่ได้ชี้ ว่าใครชน คนยากคนจนเนี่ยเสียชีวิต เพราะว่าไม่มีรถคันที่เกิดเหตุ ทำไมพนักงานสอบสวนไม่สอบสวน เมียฝรั่งล่ะครับว่า คุณเอารถไปจำนำกับใคร จะนำที่ไหน อย่างไร เรามีคลิปเสียงของตำรวจ พูดคุยกับ เจ้าของรถ การเอื้อประโยชน์การอำนวยความสะดวกของ พนักงานสอบสวน ครั้งแรก ให้ญาติคนตายดูกล้องวงจรปิดทุกสี่แยกทุกมุม หลังจากที่ ชุดสืบสวน รู้ว่าเป็น เมียฝรั่ง คนตายตายไปแล้วญาติคนตายมีฐานะยากจน ไปติดตามความคืบหน้า หลังจากที่เมียฝรั่งมาพบพนักงานสอบสวนแล้ว ปรากฏว่า ดูกล้องไม่ได้ละ คำพูดที่พูดกับญาติคนตาย มันเปลี่ยนไปตามสภาพ ตามสภาวะภูมิอากาศ ตามสภาวะ วันเวลา ที่เปลี่ยนไป ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า คนจนไม่มีสิทธิ์เลย ไม่มีสิทธิ์ร้องขอความเป็นธรรมจาก เจ้าที่ยุติธรรมได้ ชมรมช่วยเหลือกรรม ผมดำเนินการให้ครับ ไม่ต้องเสียเงินให้ผมแม้แต่บาทเดียว แต่ผมจะตามเรื่องนี้ดูว่าผู้กำกับสภ.โนนสะอาด แล้วก็พนักงานสอบสวน คุณจะทำยังไงต่อ อย่าลืมนะครับว่าเรามีคลิปเสียงของ พนักงานสอบสวนคุยกับเมียฝรั่งอย่างไร เดี๋ยวข้างหน้าเราจะมาเปิดให้ทุกคนฟัง แล้วพี่น้องประชาชนลองใช้ วิจารณญาณหรือพิจารณาดูแล้วกันว่า แบบนี้เข้าข่ายทุจริตหรือไม่ อย่างไรนะครับ หลายๆเคส ที่เราเจอมา อย่างการถูกอายัดบัญชี พอเรื่องมาถึงผม ก็ปลดอายัดปลดอายัดให้เร็ว คือไม่ใช่ผมเป็นเทวดาแต่อย่างหนึ่งก็คือ เราใช้หลักกฎหมายในการพิสูจน์ ว่าสิ่งที่คุณทำ ถูกต้องหรือไม่อย่างไร คดีคนจน ถ้าเราเจอตำรวจที่ดี ก็โชคดีไป ผมอยากจะถามพนักงานสอบสวนสภ.โนนสะอาด เมียฝรั่งมาทำบันทึกข้อตกลงยินยอมรับผิดชอบค่าเสียหายหนึ่งล้านบาท จ่ายงวดแรกแปดหมื่นงวดต่อไป เดือนละหมื่นบาทจนครบหนึ่งล้านบาทพี่น้องประชาชนคนในประเทศ จนถึงวันนี้เนี่ยผ่านมาแล้วไม่รู้กี่เดือนยังไม่เคยได้รับเงินแม้แต่บาทเดียว ถ้าเขาไม่ผิด เขาจะมาทำบันทึกข้อตกลงในการ จ่ายเงินให้กับคนตายหนึ่งล้านบาททำไม ผมถาม ความรู้ของพนักงานสอบสวนท่านนี้หน่อย ผมอยากจะบอกว่า ทุกเรื่อง ถ้าไม่มีชมรมช่วยเหลือกรรมประชาชนก็ ลำบาก คดีกุ๊กคลองด่าน พี่น้องอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ สมัยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ <coughs> ท่านก็ได้ให้ความเมตตากับผม ลงพื้นที่ไปที่สภ.คลองด่าน จังหวัดสมุทรปราการ พี่น้องประชาชนไปดู Google ได้เลยว่า อัจฉริยะ ปราบ ตำรวจคลองด่าน ตำรวจคลองด่านในยุคพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการอุ้มรีด ประชาชน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสพยา เกี่ยวข้องกับการค้ายา ไปรีด ทั้งเอาไปกักขังหน่วงเหนี่ยว ซ้อมทรมาน ทั้งเด็ก เล็กเด็กใหญ่ ผู้หญิงคนแก่ ตบตีสารพัดโดยกุ๊กคลองด่านกับพวก ผ่านมาหลายปีแล้ว ผู้เสียหายเพิ่งมาติดต่อผมว่า ขณะนี้เนี่ย ตำรวจทั้งหมดที่โดนผมจับกุม